วันนี้มีการแข่งขันใหญ่ ชลบุรี เอฟซี จะเผชิญหน้ากับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในเกมฟุตบอลไทยลีกที่น่าติดตาม ชลบุรี เอฟซี พบบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ที่ไทยลีก วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที ดูบอลสดไลฟ์ การแข่งขันระหว่างชลบุรี เอฟซี กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่น่าสนใจจะถ่ายทอดสดในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียม วิเคราะห์การแข่งขันวันนี้ ก่อนเกมเรามาตรวจสอบความพร้อมของทั้งสองทีมกันดูฟอร์มการเล่นล่าสุดและสถิติการแข่งขันกันในอดีต ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจในการเดาเตะบอล สถิติการแข่งขันในอดีต สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชลบุรี เอฟซี หนึ่งถึงหนึ่ง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ไทยลีก หนึ่ง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สองถึงสอง ชลบุรี เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สองถึงศูนย์ ชลบุรี เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชลบุรี เอฟซี สองถึงสาม บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ไทยลีก หนึ่ง เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สองถึงหนึ่ง ชลบุรี เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง ฟอร์มการเล่นล่าสุด ชลบุรี เอฟซี ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง จาก หก เกมล่าสุดยิงได้ หก ประตูและเสีย หก ประตู บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ จาก หก เกมล่าสุดยิงได้ สิบสี่ ประตูและเสีย ห้า ประตู รายชื่อผู้เล่น ชลบุรี เอฟซี เควิน เมนโดซา สันติภาพจันง่อม กิเกลินาเรส ณัฐพงษ์สายริยา กิติพงษ์แสนสนิท รัชตอหมอรักษา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว เคเวนอินาซิโอ ณัฐนันท์เบี้ยสำริด อูเคอร์ฟานลิงเกน โจนาธานโบลินกิ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด นีละเอเทริต โรเบิร์ตเบลเออร์ เคนเนตดูกร พันษาเหมวิบูลย์ แซนดีวอน โกรันเคาซิต ธีราธรบุญมาทัน เชนแพตตินามา โรเบิร์ตซูน กิยาเมบิโซลี สุภชัยใจเด็ด ตารางบอลวันนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกา บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบระยอง เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที อยุธยายูไนเต็ดพบราชบุรี เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ชลบุรี เอฟซี พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา การท่าเรือ เอฟซี พบทรูแบงคอกยูไนเต็ด ดูบอลสดวันนี้ ดูบอลสด ชลบุรี เอฟซี พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ฟุตบอลไทยลีกถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ช่อง Play Sport สี่ หรือ Monomax และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด ทั้งสองทีมมีประวัติการแข่งขันกันอย่างแท้จริงแต่ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ความเต็มใจในการเดาเตะบอลอาจทำให้คุณพลาดสิ่งที่น่าสนใจอย่างเช่นฟอร์มการเล่นที่แตกต่างของทั้งสองทีม ซึ่งอาจมีผลต่อผลสุดท้ายอย่างไรก็ตามการเดาเตะบอลเป็นเรื่องที่น่าสนุกและคุณสามารถติดตามผลการแข่งขันได้ที่ลิงก์ด้านล่าง อย่าพลาด ติดตามผลการแข่งขันและเดาเตะบอลได้ที่ เอ ไอ เอส Play เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สเพลย์ ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช พอร์ทัล สแลช สกรีน สแลช ทอสเว็บ สแลช หรือ MONOMAX เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท โมโนแม็กซ์ ดอท เอ็ม อี สแลช และคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง